สวัสดีครับ แฟนเพจทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SITT Channel กับผมแอดซิดครับ
และน้องไอซ์ค่ะ วันนี้พวกเราไม่ได้มาเล่น ๆ นะคะ เพราะเมื่อวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมา ทางหน้าเพจหลักของ DCS เขาปล่อยของใหญ่ Roadmap ปี สองพันยี่สิบหก ออกมาแล้วค่ะพี่สิทธิ์
ใช่ครับไอซ์ต้องบอกว่าปีนี้งานงอก เอ้ย งานแน่นมาก เริ่มต้นที่เรื่องที่ทุกคนถามถึงก่อนเลย คือ F สามสิบห้า เอ กับ F สิบห้า C ครับ แม้ว่า F สิบห้า C ดีไซน์จะเสร็จแล้ว และ F สามสิบห้า เอ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง แต่ต้องบอกตามตรงว่ามีดีเลย์นิดหน่อย เพราะทีมงานต้องรอคิวทรัพยากรด้าน art กับวิศวกรรมให้ว่างลงก่อนครับ
แหม สาย stealth ใจเย็น ๆ กันก่อนนะคะ แต่ที่เย็นไม่ได้เลยคือโมดูลที่มีอยู่เดิมค่ะพี่สิทธิ์ เพราะปี สองพันยี่สิบหก นี้เขาเตรียมอัปเกรดกันยกแผง ทั้ง F สิบหก C F สิบแปด C เอ เอช หกสิบสี่ ดี Apache หรือแม้แต่ ซี เอช สี่สิบเจ็ด Chinook ก็ยังได้ไปต่อแบบยาวๆ เลยค่ะ
แถมใครที่ชอบเล่นเรือนะไอซ์ Super Carrier ปีนี้จะมีห้อง Ready Room ให้เดินเข้าไปนั่งแล้วนะ แถมจะมีระบบช่วยลงจอดที่แม่นขึ้น และเจ้าหน้าที่บนดาดฟ้าเรือ หรือ deck crew ที่จะขยับแบบ dynamic ไม่ได้ยืนแข็งทื่ออีกต่อไปครับ
แล้วแฟนๆ สงครามโลกครั้งที่ สองล่ะคะ เห็นว่ามีเรื่องสมรภูมิแปซิฟิกด้วยใช่ไหมคะ
โอ้โห อันนี้ไฮไลท์เลยไอซ์ ตลอดปี สองพันยี่สิบหก นี้ เขาจะบุก พี ที โอ หรือ Pacific Theater of Operations เต็มตัวครับ เตรียมพบกับเจ้า Hellcat และที่ทุกคนรอคอยอย่าง เอ หก เอ็ม ห้า Zero ตอนนี้คืบหน้าไปเยอะมาก งานนี้เขาไม่ได้ทำแค่เครื่องบินนะ แต่ขนมาทั้งกองเรือสหรัฐและญี่ปุ่นแบบละเอียดกริบ กะให้เราจำลองปี หนึ่งเก้าสี่สี่ ได้แบบสมจริงสุดๆ ครับ
พูดถึงความกว้างขวาง แผนที่อัฟกานิสถานกับอิรักก็ใกล้จะครบสมบูรณ์แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อัฟกานิสถานตอนนี้กำลังทำโซนเหนือที่เป็นโซนสุดท้าย ส่วนแผนที่อิรัก ทีมงานกำลังเทแรงไปที่โซนใต้ครับ จะครอบคลุมทั้งคูเวต บาเรน กาตาร์และบางส่วนของซาอุดีอาระเบีย งานนี้บินกันให้ลืมทางกลับบ้านไปเลยครับ
แต่แอบเห็นข่าวเศร้าๆ เบาๆ ค่ะพี่สิทธิ์ เรื่องระบบ Spherical Earth หรือโลกทรงกลม เขาบอกว่าพักก่อนใช่ไหมคะ
ครับไอซ์เขาขอเอาทรัพยากรไปโฟกัสเรื่อง Vulkan ไอ พี ไอ ให้เกมมันลื่นขึ้นก่อน รวมถึงปรับปรุงเรื่องเมฆ สภาพอากาศ และประสิทธิภาพของ วี อาร์ ที่เป็นเรื่องเร่งด่วนกว่า แต่เขายืนยันนะว่าระบบโลกทรงกลมเนี่ยยังสำคัญต่ออนาคตของ DCS แน่นอน แค่ขอเวลาไปปั้นพื้นฐานให้แน่นก่อนครับ
เอาละค่ะ มาถึงช่วงของฟรีมีในโลกค่ะพี่สิทธิ์ เจ้าปลาดุกซู ยี่สิบห้า ตัวใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
น้องไอซ์ตัวนี้คือทีเด็ดสำหรับมือใหม่เลย เพราะเป็นซู ยี่สิบห้า ระดับ Flaming Clips ที่แจกฟรี และเขากะจะทำออกมาให้สวยระดับ Photo Realism เลย เพื่อให้คนเริ่มเล่นประทับใจตั้งแต่ครั้งแรก แล้วหลังจากตัวฟรีออกเนี่ย เขาจะทำแบบ Full Fidelity หรือกดได้ทุกปุ่ม ตามมาเป็นแบบเสียเงินเหมือนกับ มิก ยี่สิบเก้า เอ ด้วยครับ
ว้าว แล้วยังมีเรื่อง Combine Arms สองจุดศูนย์ ที่จะรองรับ วี อาร์ กับระบบสั่งการแบบ อาร์ ที เอส ใหม่ รวมถึงทหารราบที่ฉลาดขึ้น เดินหาที่กำบังเองได้ และอาจจะมีทีม เอ ที เอ็ม จี หรือยิงรถถังมาสร้างความลำบากให้พวกเราด้วยนะคะ
ปิดท้ายสั้นๆ กับระบบ First Person Walk Around ที่เราจะได้เดินเล่นในเครื่องบินลำใหญ่อย่าง ซี หนึ่งสามศูนย์ เจ ได้จริง ๆ และระบบ ดี ที ซี หรือ Data Transfer Cartridge ที่จะอัปเดตให้พี่ใหญ่ เอ สิบ ซี ทู และ เอ เอช หกสิบสี่ ดี ได้ใช้กันในปี สองพันยี่สิบหก นี้ด้วยครับ
เรียกได้ว่าปี สองพันยี่สิบหก คือปีทองของชาว DCS จริง ๆ ค่ะ ข้อมูลแน่นขนาดนี้ ใครที่อยากอ่านรายละเอียดแบบเจาะลึกทุกลำ ทุกแผนที่ อย่าลืมกดเข้าไปดูต้นฉบับที่หน้า Facebook Fanpage ของ DCS by EagleDynamics ที่โพสต์ไว้เมื่อวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมานะคะ
ใช่ครับ และที่สำคัญที่สุดสำหรับพี่น้องชาวนักบินจำลองทุกคน ถ้ายังไม่พลาดสรุปข่าวสารแบบเจาะลึกและรวดเร็วแบบนี้
อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆในฝูงบินเห็นกันด้วยนะคะ
และที่ห้ามลืมเลยครับ ฝากกด subscribe ช่อง SITT Channel ของเราไว้ด้วย พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลาผมกับน้องไอซ์มีอัปเดตใหม่ๆ คุณจะได้รู้ก่อนใคร จะได้ไม่ตกข่าวเทคโนโลยีการบินใหม่ๆ ครับผม
สนับสนุนพวกเราง่ายๆ แค่ปลายนิ้วคลิกเดียวเองค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน SITT Channel ได้ทำคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไปนะคะ
สำหรับวันนี้ผมแอดซิด
และน้องไอซ์ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ